แพท ณปภาไม่เลิก พาลูกชายน้องเรซซิ่งโผล่ร่วมเฟรมครอบครัวแฟนตำรวจหนุ่มนายณภัทรพร้อมหน้าพร้อมตา มีเรื่องให้ขาเผือกกระตุกต่อมเผือกกันอีกแล้ว เมื่อทางด้านสาวแพท ณปภาทิ้งระเบิดลูกใหญ่ได้ออกมาพูดกลางรายการ แชร์ข่าวสาวสตรอง ในทำนองว่าแพท ณปภาเลิกแฟนหนุ่มตำรวจ นายณภัทรหลังบอกตอนนี้ไม่รู้จักกันแล้ว ขออัปเดตความรักวันต่อวัน ต่อมาเมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของนายณภัทรพบว่าทางด้านสาวแพท ณปภาได้ unfollow ของแฟนหนุ่มตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ทางด้านนายณภัทรนั้นยังคง follow สาวแพท ณปภาเช่นเดิม เอาเป็นว่างานนี้ทำเอาขาเผือกกระตุกต่อมเผือกกัน ไม่น้อยกับความสัมพันธ์ของครั้งนี้ของแพท ณปภาและก็แฟนหนุ่มตำรวจ และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านสาวแพท ณปภาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวว่า ยังไม่ใช้คำว่าเลิก แต่คุยกันว่าอยากเบาลง คุยกันแต่แค่ไม่ใกล้ชิดกันเหมือนเดิม ล่าสุดทางด้านนายณภัทรนะครับ แฟนหนุ่มของสาวแพท ณปภาก็ได้ออกมาโพสต์รูปอินสตาแกรมแพท ณปภา น้องเรซซิ่งร่วมเฟรมครอบครัวแฟนตำรวจ พร้อมกับคุณพ่อและคุณแม่ หลังได้พากันไปทำบุญไหว้พระที่วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร ซึ่งงานนี้คงเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วว่าทั้งคู่ยังไม่เลิกกัน